เออเดี๋ยวแม่ส่งไปให้ ขาอ่อนเดี๋ยวแม่ส่งไปให้ อืม ถึงขาขาเติมยังไม่ถึงมันจะไหม เอาขาออกก่อนจะไหม เออเออเดี๋ยวแม่ส่งไปให้ สักเดียวเดียว เดี๋ยวแม่โอนไปให้ เออเออ เฮ้ย มันเรียนช่วงเลยค่ะใจใจมันก็ช่วงมันก็มากไม่เดดำปรือ แต่นี่ไอ้ตูโมงนี่ไอ้ตูโมงเรานี่ว่างนี่มันแซ่อ้วนช่วงเลือกเกิน นี่ไม่มาเพีย ไอ้ตูโมงนี่ ขึ้นปอดซี่เลยแกอยู่ไม่ได้กินข้าวเซเว่นนอนไม่รับข้าวบานไม่กินแล้วไม่กินแล้วค่ะข้าวบาน กินข้าวมันไก่เซเว่นอืมกินแฮมเบอร์เกอร์ไอ้ตูโมงปอดซี่เลยแต่ขายจ่ายจ่ายมันดีนักว่าไอ้ตูริมแล้วกูเลยแหละพี่เต็ม ไม่ไปไหนมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวต้องจัดการที่ไอ้ตูโมงนี่ เต็ม อ๋อนู่นมาพอดี มาพอดีไอ้ได้แม่ มันเรื่องแก่ใจมากเหลือเกินมันเรื่องแก่ข้าวแต่เซเว่นนะลูกฮะช่วยกันประหยัดมั่งนะลูกต้องกินข้าวเซเว่นเนอะวันวันนั้นแม่หาตังเก็บตังไว้ในธนาคารแม่มีตังเป็นแสนมีแม่แม่มีไว้เผื่อให้ได้หรอกแม่ไม่มีไว้ให้ลูกกัน แม่เก็บเงินไว้เคยจ่ายอยู่กันแม่เก็บตังค์ไม่ให้ไว้ให้ลูกจ่ายกัน แม่ไว้เคยจ่ายอยู่แม่ก็ต้องหาเงินหน้าทองไว้ให้ลูกไปจ่ายอยู่มีแต่ได้ถึงตีจ่ายไอ้เม็ดเทียบแบบนั้นนู้ ต้องเก็บหอมรอมริบไปเวลา ลำบากแล้วมึงอีใจเสียมีถึงใจไอ้เม็ดแต่นู้ ฮะนี่เรื่องหนูเยอะมากว่าแม่กันนี่ไก่อบเกาหลีกินเลยนั่นแม่เออไม่กินกูไม่กินเอาไปกินเลยเอาไปกินเลยแม่ไม่กิน กูกินไม่เป็นกูของเซเว่นกูกินไม่เป็นกู เอาไปกินแต่ชวนตา นี่พอมึงพอพอมึงคนเดียวเลย ให้จ่ายวันซ้ำที่รอย กินนะแม่อย่าบ่นนะกินนะจะไปกินข้าวเซเว่นนะกินข้าวบ้านนี่แหละ เออกินแกงปลาช่อนกินแกงปลาดุกนี่แหละ